สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL จ้า มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า หลังจากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังสิลงสิ่งลงของ รถเรือกะหลาย วันนี้เฮาทำการแสดงอยู่บ้านหนองหงส์ อำเภอวังหินจ้า จังหวัดศรีสะเกษ เจ้ากะนั่งเข้าฮ่มเข้าเงา พักผ่อนตามอัธยาศัย เอา ผู้ใดมาตากแมงอีหยังไว้ ว้าย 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 ป๊าด ผู้ใดไปไต่มานี่ แมงเหลี่ยม กินได้บ่ ซิมแหน่เด้อ ซิมแหน่เด้อจ้า ซิมแหน่เด้อจ้า ไข่บ่ บ่ไข่ โอ๊ย เหม็น กินบ่ได้ดอกพี่น้อง เหม็น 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 เบาๆ เด้อบ่าวตุ้ยเอ้ย พักผ่อนแหน่เด้อ เวทีเฮากะกำลังขะมักเขม้น ของลวดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาม่วนนำกันเต้ยสะเดิดสอดแจ้งจ่างป่าง มื้อแลง ที่บ้านหนองหงส์ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ สถานที่กว้างขวางจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่า พี่น้องสิย้ายหรือบ่ย้าย อันนี้พี่น้อง ผัดแตง อากาศร้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแดดร้อน เพิ่นตั้งเวทีบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลย พอแดดอ่อนๆ แหน่จักหน่อยก็ค่อยพากันเฮ็ดเวที เมื่อยล้าหลายก็สู้บ่ไหวเนาะพี่น้อง มันแดด ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาเบิ่งแม่นุ่ย เข้ามาติดตามแม่นุ่ย อย่ามาย้ายของเพิ่นเด้อนี่ สาดเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่ เพิ่นจะเอาขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเด้อ อย่ามาย้ายของเพิ่น มื้อนี้หมอลำของแม่ใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆ เนี่ยเนาะค่ะ เสียงอีสานก็อยู่ห่างจากนี่ประมาณ 10 กิโลนี่แหละจ้ะ หวังว่าพี่น้องคงสิมาให้กำลังใจทีมงานเฮาหลายๆ เอาสาดเพิ่นคือจ่งไว้เป็นระยะระยะ เพิ่นคือบ่ปูติดกัน ขนาดค่ำแล้วก็เหี่ยไหลไคลย้อยคือเก่าพี่น้อง โอ้ย มื้ออื่นก็สิยับย้ายสายสวยไปทางอำเภอราศีสไลยเนาะ จากราศีสไลยแล้วเราก็สิไปโคราช โคราชแล้วก็สิโง่ขึ้นมาศรีสะเกษคือเก่าอีกพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็น สถานที่เป็นจั่งใดแหน่ อยู่จั่งใดแหน่ มื้อนี้มีฮ่มมีเงาอยู่จูจ้ะ คณะกรรมการเพิ่น ผู้เพิ่นจัดงานก็มาคอยเทคแคร์ดีอยู่ เรื่องน้ำเรื่องท่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่น ที่กว้างก็เลยเป็นแคบ ย้อนว่าเจ้าผู้จัดงานเพิ่นอยากได้พื้นที่หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องได้ขยับขยายรถ เคลื่อนรถ บ่าวตุ้ยบ่หนีจากหั้นเลย สองสาวนะ อากาศสิฮ้อน แต่เฮาอย่าฮ้อนตามอากาศเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใจร่มๆ ไว้ ถ้าเฮาฮ้อนนำอากาศแล้วก็ โอ้ย อิหยังสิเกิดขึ้นล่ะ มิฉะนั้นแล้วให้ฮ้อนแต่อากาศ ให้ฮ้อนแต่แดด ใจคนอย่าไปฮ้อนนำ เฮ็ดใจร่มๆ ไว้ อันนี้บ่มีสาด แต่ว่ากระติกน้ำมาตั้งจองไว้ ทำไปไอ้ลูกชายทำไป เมื่อใดจ่มให้แต่แม่ว่า โอ้ โอ้ ฮ้อนแม่ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนก็เฮ็ดจั่งใด บ้านเพิ่นก็ฮ้อนคือกัน ก็อดเอาตั๊วเนาะ อยากได้เงินเพิ่น ถ้าเมื่อยก็เซา เซาเมื่อยก็ไปเฮ็ดต่อ อีหล่าอุ๋งอิ๋งสงสัยบ่ทันมาอยู่ เพราะว่าเพิ่นไปแต่เมื่อคืนนี่ ไปกับบอส เพิ่นไปเพลงใหม่เพิ่น นึ่งข้าวให้พ่อแหน่บ่ พี่น้องรอติดตามก็แล้วกัน เป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับบอส แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอส สู้ๆ ต่อไปค่ะบอส เป็นกำลังใจให้บอส ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ให้จนถึงจุดหมาย ลูกเรืออีกหลายคนยังต้องพึ่งพาอาศัยบอส มิฉะนั้นบอสต้องเข้มแข็งสู้ๆ จั่งใดก็ฮักบอส ฮักซ้อ ฮักเอฟซีทุกคนคือเก่าล่ะจ้ะ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน เพิ่นว่า จักสิไปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ละมื้อก็ถ่ายแต่หน้างานนี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนฝาลูกคอก บ่ทันเห็นจักคอกอยู่มื้อนี้ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่ทันกดแชร์ บ่ทันได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำบายดีค่ะ